เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็มีข่าวดีสำหรับท่านที่ต้องการจะมีบ้านเป็นของตัวเองนะครับวันนี้เนี่ยธนาคารออมสินเขาได้มีนโยบายสินเชื่อนะครับสินเชื่อเคหะกตัญญูดูแลบุพการีเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสินเชื่อตัวนี้นะมีความพิเศษอย่างไรนะครับสำหรับสินเชื่อตัวนี้นะครับคุณสมบัติของผู้ที่จะกู้นะครับจะต้องเป็นผู้ที่มีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกกับธนาคารออมสินก็หมายถึงว่าท่านจะต้องมีบัญชีเป็นสมุดบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกกับธนาคารออมสินนั่นเองแต่เขาไม่ได้จำกัดนะครับว่าจะต้องมีเงินฝากเท่าไหร่ คุณสมบัติต่อมาจะต้องมีอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับซึ่งเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้ต้องไม่เกิน 65 ปีนะครับตรงนี้เนี่ยหมายถึงว่าถ้าท่านเป็นผู้ มีรายได้ประจำนะครับแล้วก็อายุ 20 ปีนะครับถ้าท่านกู้เงินเนี่ยแล้วไปซื้อบ้านนะครับระยะเวลาในการผ่อนชำระเนี่ย 20 ปีบวกกับอายุของเรา 20 ปีเป็น 40 ปีนะครับก็ไม่เกิน 65 ปีตรงนี้ก็อยู่ในเงื่อนไขนะครับยกเว้นเนี่ยถ้าเป็นเจ้าของกิจการที่สามารถพิสูจน์รายได้ที่แน่นอนเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้แล้วนะครับจะต้องไม่เกิน 70 ปีตรงนี้สำหรับผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่จะต้องการมีที่อยู่อาศัยร่วมกับบิดามารดาหรือปู่ย่าตายายก็ได้นะครับก็คือจะต้องอยู่กับพ่อแม่ปู่ย่าตายายนั่นเองนะครับต่อมามีอาชีพและรายได้ที่แน่นอนนะครับมีหลักฐานแสดงให้ธนาคารเห็นว่าเรามีอาชีพและมีรายได้ต่อมาเป็นผู้อุปการะเลี้ยงดูบิดาหรือมารดาของตนเองหรือคู่สมรสปู่ย่าตายายของตนเองโดยพิจารณาดังนี้นะครับ ถ้าอาศัยอยู่ร่วมกันกับบิดาหรือมารดาปู่ย่าตายายโดยมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเดียวกันไม่น้อยกว่า 6 เดือนนะครับ หรือมีหลักฐานการหักลดหย่อนภาษีค่าอุปการะเลี้ยงดูบิดาหรือมารดาจากกรมสรรพากรไม่น้อยกว่า 1 ปีภาษีนะครับตรงนี้เขาจะดูนะครับว่าเรามีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านไหมหรือมีการหักค่าลดหย่อนในการอุปการะเลี้ยงดูบิดามารดานะครับต่อมานะครับสำหรับวัตถุประสงค์ในการกู้เงินนะครับก็สามารถกู้ไปได้หลายอย่างเลยนะครับเราสามารถกู้ไปซื้อที่ดินพร้อมอาคารหรือห้องชุดก็ได้นะครับซื้อที่ดินและปลูกสร้างอาคารในที่ดินนั้นก็ได้นะครับหรือซื้อที่ดิน ที่มีอาคารของผู้กู้หรือคู่สมรสปลูกสร้างอยู่แล้วก็ได้นะครับหรือปลูกสร้างอาคารในที่ดินซึ่งเป็นของผู้กู้หรือของคู่สมรสก็ได้ หรือต่อเติมซ่อมแซมอาคารในที่ดินซึ่งเป็นของผู้กู้หรือคู่สมรสหรือถ่ายถอนจำนองที่ดินและอาคารหรือห้องชุดของผู้กู้หรือคู่สมรสจากสถาบันการเงินอื่นก็ได้นะครับถ้าเราติดจำนองอยู่กับธนาคารแห่งอื่นนะครับก็สามารถกู้เงินตรงนี้ไปชำระนะครับไปถ่ายถอนจำนองจากธนาคารอื่น นำมากู้เงินจากธนาคารออมสินก็ได้นะครับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับ ต่อมานะครับจำนวนเงินให้กู้เรามาดูกันนะครับจำนวนเงินให้กู้นี่พิเศษเลยนะครับเขาให้กู้ได้ในทุกกรณีรวมกันไม่เกิน100% ของราคาซื้อขายหรือราคาประเมินหลักทรัพย์แล้วแต่ราคาใดที่ต่ำกว่าโดยมีหลักเกณฑ์ดังนี้ 1. กรณีกู้เพื่อจัดหาที่อยู่อาศัย สัญญาที่อยู่อาศัยหลังที่1นะครับบ้านหลังที่1ในวงเล็บ1กรณีหลักประกันมีราคาซื้อขายต่ำกว่า10ล้านบาทนะครับกไก่ถ้าที่ดินพร้อมอาคารเนี่ยให้กู้ได้ไม่เกิน95%ของราคาซื้อขายหรือราคาประเมินหลักทรัพย์แล้วแต่ราคาใดที่ต่ำกว่านะครับสมมุติว่า ราคา1ล้านบาทเนี่ย เราก็สามารถกู้ได้95%ก็คือ 950,000 บาทเลยนะครับ ต่อมาขอไข่ห้องชุดให้กู้ได้ไม่เกิน90%ของราคาซื้อขายหรือราคาประเมินหลักทรัพย์แล้วแต่ราคาใดที่ต่ำกว่านะครับ90%นะครับถ้าราคาห้องชุดเนี่ย1ล้านบาทเรากู้ได้ 900,000 บาทเลยนะครับต่อมาในวงเล็บที่2สำหรับที่อยู่อาศัยที่มีราคาซื้อขายตั้งแต่10ล้านบาทขึ้นไป ตรงนี้นะครับเขาจะให้กู้ได้ไม่เกิน90%ของราคาซื้อขายหรือราคาประเมินหลักทรัพย์แล้วแต่ราคาใดที่ต่ำกว่านะครับต่อมาสัญญาที่อยู่อาศัยหลังที่2วงเล็บ1กรณีหลักประกันมีราคาซื้อขายต่ำกว่า10ล้านบาท กอไก่ที่ดินพร้อมอาคารหรือห้องชุดกรณีผ่อนชำระสัญญาที่อยู่อาศัยหลังที่1ตั้งแต่2ปีขึ้นไปเนี่ยก็ให้กู้ได้ไม่เกิน90%ของราคาซื้อขายหรือราคาประเมินหลักทรัพย์แล้วแต่นะครับว่าราคาใดที่ต่ำกว่าต่อมาขอไข่นะครับที่ดินพร้อมอาคารห้องชุดกรณีผ่อนชำระสัญญาที่อยู่อาศัยหลังที่1น้อยกว่า2ปีตรงนี้เขาให้กู้ได้ไม่เกิน80%ของราคาซื้อขายหรือราคาประเมินหลักทรัพย์แล้วแต่ว่าราคาใดที่ต่ำกว่าในวงเล็บ2สำหรับที่อยู่อาศัยที่มีราคาซื้อขายตั้งแต่10ล้านบาทขึ้นไปให้กู้ได้ไม่เกิน80%ของราคาซื้อขายหรือราคาประเมินหลักทรัพย์แล้วแต่ราคาใดที่ต่ำกว่านะครับ ต่อมาสัญญาที่อยู่อาศัยหลังที่ 3 ให้กู้ได้ไม่เกิน70%ของราคาซื้อขายหรือราคาประเมินหลักทรัพย์แล้วแต่ว่าราคาใดที่ต่ำกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเห็นได้ว่าในหลังที่1เนี่ยจะกู้ได้มากที่สุดเลยนะครับต่อมา2กรณีกู้เพิ่มเติมก็ได้นะครับ 1. กู้เพิ่มเติมเพื่อเป็นค่าเบี้ยประกันชีวิตเพื่อประกันสินเชื่อรวมทั้งเป็นค่าเบี้ยประกันอัคคีภัยให้กู้ได้ตามจำนวนที่จ่ายจริงแต่เมื่อรวมจำนวนเงินให้กู้ทั้งหมดแล้วนะครับจะต้องไม่เกิน100%ของราคาซื้อขายหรือราคาประเมินหลักทรัพย์แล้วแต่ราคาใดที่ต่ำกว่านะครับ 2. กู้เพิ่มเติมเพื่อเป็นค่าเบี้ยประกันอัคคีภัยก็ให้กู้ตามจำนวนที่จ่ายจริงแต่เมื่อรวมจำนวนเงินให้กู้ทั้งหมดเนี่ยต้องไม่เกิน100%ของราคาซื้อขายหรือราคาประเมินหลักทรัพย์แล้วแต่ว่าราคาใดที่ต่ำกว่านะครับต่อมา3กรณีกู้เพื่อปลูกสร้างหรือต่อเติมซ่อมแซมอาคารก็สามารถกู้ได้นะครับ ก็คือเรามีบ้านอยู่แล้วแต่เราจะกู้มา ปลูกสร้างต่อเติมซ่อมแซมตรงนี้ให้กู้ได้ไม่เกิน100%ของราคาประเมินของอาคารที่ปลูกสร้างหรือต่อเติมซ่อมแซมแต่ต้องไม่เกินอัตราตามที่กำหนดไว้ตามข้อ1แล้วแต่กรณีนะครับและนี่ก็คือสินเชื่อเคหะ กตัญญูดูแลบุพการีนะครับโดยท่านจะต้อง มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะครับหรือมีหลักฐานการหักค่าลดหย่อนค่าอุปการะเลี้ยงดูบิดามารดานะครับอาจจะเป็นการอยู่ร่วมกับบิดามารดาปู่ย่าตายายก็ได้นะครับแล้วก็วงเงินกู้เนี่ยให้สูงสุดถึง100%เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในรายละเอียดอื่นๆนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะติดต่อสอบถามได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะครับหรือโทรไปที่ call center หมายเลข 1115 ก็ได้นะครับสำหรับเอกสารหลักฐานต่างๆที่ใช้ประกอบการกู้เนี่ยนะครับท่านสามารถเข้าไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับโดยวันนี้เนี่ยท่านอาจจะเข้าไปสอบถามไปพูดคุยในรายละเอียดก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยเตรียมเอกสารหลักฐานที่จะนำไปใช้ประกอบในการกู้เงินนั่นเองนะครับซึ่ง เงื่อนไขหลักเกณฑ์ต่างๆนะครับธนาคารจะเป็นผู้พิจารณานะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆกันในคลิปหน้านะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ